เปิดอีกหนึ่งกำลังใจของน้องออลลี่คนนี้แหละสำคัญไม่แพ้พ่ออ่ำแม่จอย สร้างความฮือฮาอีกครั้งสำหรับน้องออลลี่ที่ตอนนี้ได้รับฉายาว่าสาวน้อยลูกคอเจ็ด ชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ได้ปรากฏตัวในรายการ Masked Singer 12 ภายใต้หน้ากากผักรวม โดยน้องออลลี่ได้เปิดใจผ่านอินสตาแกรมว่า Hi ไอหญิงหน้ากากผักรวมขอบคุณรายการ Masked Singer 12 สำหรับโอกาสนี้ที่ให้แอลลี่ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้เลยนะคะ หนูได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆจากรายการนี้และได้challenge ตัวเองทุกเทปเลยเป็น experience ที่สนุกมากๆ ตื่นเต้นมากๆ และดีใจมากๆ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Masked Singer นะคะ ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนที่คอยดูแลหนู คอยจูงหนูเดินไปเดินมานะคะ 555,555 หน้ากากผักรวมอาจจะสะดุดนู่นนี่บ่อยนิดนึง แต่ว่ารอดมาได้เพราะมีพี่ๆเลยเอาโซ ขอบคุณพี่ๆทีมเพลงและทีมโชว์ที่คอยผลักดันให้หนูได้ทำอะไรใหม่ๆ ทุกโชว์ออกมาดีมากๆ เพราะพี่ๆเลยค่ะ Last but not least อยากขอบคุณคนดูทุกๆ คนเลยนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูและให้กำลังใจหน้ากากผักรวม หนูอยากสู้ต่อทุกอาทิตย์เพราะอยากทำโชว์ให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าใครชื่นชอบหน้ากากผักรวม มาชื่นชอบแอลลี่ได้เหมือนกันนะคะ Bye bye ยีมิกเวกี้ I'll miss you หลังจากนั้นอุ๋มอาภาสิริก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่า Finally you can do it. I'm so proud of you อย่างที่อาบอกหนูทำให้อาภูมิใจในตัวหนูได้เรื่อยๆ เลยจริงๆทำอีกทำไปเรื่อยๆ อย่าหยุดจัดมามาอีก love you คนเก่งของอา